สวัสดีครับชาว ไอ ที คูแกงแล้วก็ Bigglive บอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟน รุ่น สี่จี ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นของ i-mobile นะครับ ซึ่ง มันก็คือ iqx leon นะครับ ซึ่งความพิเศษของตัวนี้คือ สี่ อย่างที่บอกคือ สี่จี แล้วก็ dtv dtv ในตัวนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันว่า เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย ค่าตัวของมันราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถือว่าโอเคหรือไม่นะครับ สำหรับรูปร่างนะครับ ส่วนของตัวเครื่องทั้งหมดก็คือว่าดูหรูหราดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ยังไม่ค่อยโอเคก็คืออันนี้ครับเสาอากาศที่ยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ ก็อยากให้ว่าเออข้างหน้าก็ใส่เครื่องอยู่ข้างบนนะครับ เหมือนกับ iqx Wiz นะครับ การลื่นไหลความลื่นไหลของ ยู ไอ ก็ยังคงเป็น Android แต่ว่าหน้าตา Android ตัวนี้จะเหมือนกับ Android ห้าจุดศูนย์ นิดหนึ่งนะครับตรงที่ ยู ไอ แล้วก็การตกแต่งอะไรนี้ไอคอนก็ดูใหญ่โตมโหฬารนะครับ เพราะว่าไอคอนของมันนี้เป็น ไอคอนเดียวกับ เอ่อเนื่องจากหน้าจอมีความละเอียดน้อยทำให้ ไอคอนเลยดูใหญ่นะครับ เนื่องจากครั้งนี้ผมก็ไม่ได้ใส่เพลงเข้ามาในเครื่องนี้ ก็เลยทำให้ว่าเราจะไม่มีเพลงเล่นนะครับ แต่ว่าในรีวิวเนี่ยก็คือรูปที่มีเพลงหมดปกตินะครับ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของ เอ่อ dtv เลยดีกว่า เพราะว่ามันคือจุดขายใช่ไหมล่ะ อ่า dtv เราต้องดึงเสาอากาศขึ้นมาเช่นเคยนะครับ อันนี้เราก็สามารถดูได้ว่าจะดูรายการอะไร หรือจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ เช่น อันนี้ผมขอเลือกเป็น ช่องนี้กัน อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า dtv ก็ต้องเช็คคลื่นว่าจะต้องมีอยู่ในตำแหน่งของ dtv นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่พบสัญญาณเราก็ เราเปิดง่ายๆกันนะครับ เปิดช่อง เปิดช่องห้าแล้วกัน เหมือนเป็นการถ่ายถ่วงเวลาจริงๆ
ใจดีของเราในวันนี้
ซึ่งถ้าเป็นข้างนอกนะครับ
พัฒนาสัง
ก็
คม
ถ้าสัญญาก็เป็นข้างนอกนี่สัญญาณก็จะดีกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้างในบ้านหรือมีที่ร่มอะไรเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ถือว่า ในส่วนนี้ก็ dtv ฟังก์ชัน dtv ก็ว่าทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็มีเสียง ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แม้ว่าเออภาพจะล้มบ้างไม่ล้มบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของประสิทธิภาพกันดีกว่า เนื่องจากตัวนี้ใช้ สี่จี ด้วยก็คือเป็น Snapdragon สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกเป็น Quad Core นะครับ แล้วก็แรมให้มัน แรมให้มาสองกิกนะครับ ส่วนรอมให้มาสิบหกกิกก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนความลื่นไหลที่เกิดจากการใช้งานนะครับก็ถือว่าถ้าดูเทียบแบบเกม Fruit Ninja นะครับก็ถือว่าลื่นพอสมควร นะครับ ก็ดูจากสังเกตว่าจากสังเกตจากการ เล่นครั้งนี้ก็ได้ครับว่าลื่นไหลแค่ไหนนะครับ จากการที่ลองลองใช้มานะครับ จุดที่ค่อนข้างจะโอเคคือเรื่องความลื่นแต่ว่าประสิทธิภาพของแบตเตอรี่นั้นค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงอยู่นิดๆนะครับเพราะว่า ถ้าใช้งานหนักก็อยู่ต่ำ ประมาณเย็นๆก็จะเหลือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ เจอหนักๆก็คือเครื่องเปิดไม่ติดก็มีนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ปัญหาของตัวตัวนี้สักเท่าไหร่แต่ส่วนคู่แข่งของตัวนี้นี่ก็คือจะเป็นกลุ่มราคาตั้งแต่ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็คือใช้ Snapdragon จะเป็น สี่หนึ่งศูนย์ เหมือนกันหมดนะครับ นะครับก็ถือว่าประสิทธิภาพออกมาก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสุดท้ายกันดีกว่าครับเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพนะครับ ครับมาส่วนสุดท้ายนะครับมาดูของกล้องกันบ้างนะครับซึ่งกล้องของเอ่อ iqx Leon นะครับก็ถือว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับกล้องหลัง สิบแปด ล้านพิกเซลพอ บี เอส ไอ นะครับ สามารถทำ f-stop ได้ต่ำสุดคือ สิบแปด นะครับแล้วก็กล้องหน้าครับ บี เอส ไอ เหมือนกัน แปด ล้านพิกเซลนะครับซึ่งการทำงานของโฟกัสก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับมีลูกเล่นให้เลือก ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าได้ นะครับแล้วก็มีเลือก จัดการ ไอ ดี Flash หรือเป็นโหมดไฟฉายก็ได้ระหว่างการถ่ายวิดีโอนะครับการถ่ายวิดีโอทำได้ในเกียรความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับที่ตกใจคือมันมี histogram ให้ด้วย นะครับซึ่งสามารถบอกเรื่องแสงเรื่องอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกเครื่องที่ค่อนข้างจะจัดเต็มมานะครับ เอช ดี อาร์ มีเช่นเคยนะครับ แต่ว่าภาพที่ตอนนี้ที่เห็นคือตั้งอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่ามากพออยู่แล้วนะครับ ก็ สำหรับ การรีวิวของ iqx leon นะครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคาพอสมควรนะครับ เพื่อที่กับค่าตัวที่อยู่ที่ แปด ไม่ถึง แปดพัน นะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ สิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือว่าความละเอียดหน้าจอที่ขอให้มากกว่านี้นิดนึงก็คือดันให้เป็น แปดสิบ พี ไปเลยก็ได้ หรือ การปรับปรุงของเรื่อง dtv ที่สามารถจะรับกับคลื่นในอาคารได้นะครับ ซึ่งบางที dtv ยังมีปัญหาในเรื่องของการรับคลื่นในอาคารอยู่นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งบางทีเมื่อมันรวมกับ สี่จี บางทีก็ไม่พอนะครับ ก็น่าจะเพิ่มเป็น สองพัน สองพันหกร้อย แต่ทั้งหมดนี้ถ้าเพิ่มเติมทั้งหมดก็อาจจะทำให้ราคากระโดดขึ้นไปกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วนะครับ กับคุณภาพเครื่องระดับนี้ แต่ อย่างไรก็ตาม i-mobile ก็ต้อง พัฒนาอยู่ว่าเครื่องรุ่นดีอย่างนี้ก็ไม่ควรจะปล่อยให้ตกรุ่นเร็วนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้า สวัสดีครับ